สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับกล่องเพิ่มไฟนะครับ GT7 Boost Coil นะครับสามารถเอาไปทำเองได้ทุกรุ่นนะครับ ผมจะมาอธิบายคร่าวๆง่าย ๆนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับ ผมก็คือนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องคอยนะครับ กล่องคอยที่รถเดิมนะครับ ผมมันจะเสียบอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟที่มาจากCDI นะครับของรถของกล่องหลักนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นสายลบนะครับ เป็นสีดำนะครับ ทุกรุ่นก็จะเป็นสีดำนะครับผม ให้เสียบกับปลั๊กฝั่งนี้นะครับ เป็นสีเขียว จริง ๆ มันติดฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่อยากแนะนำให้ติดฝั่งไฟบวกที่มาจาก CDI มากกว่านะครับผม ก็คือนะครับ ให้สังเกตง่ายๆคือตรงนี้นะครับเป็นคอยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหัวเทียนนะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับว่าคอยอยู่ไหนนะครับ ให้หาหัวเทียนให้เจอก่อนนะครับ อันดับแรกแล้วก็ไล่สายขึ้นมานะครับผม มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ลักษณะคอยทุกรุ่นนะครับ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับผม แบบนี้ครับติดตั้งก็เสียบนะครับ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกมานะครับ ผม นี่จะอยู่อย่างนี้ถอดออกมาแล้วก็เสียบต่อกัน อนุกรมกันแบบนี้นะครับ นี่ง่ายๆ แค่นี้เองครับผม ก็ติดตั้งเองได้เลย สำหรับพี่ๆนะครับที่สั่งไปติดตั้งเองนะครับผม โอเคครับ